ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ท่าน
ครับท่านอภิชาติ
รัฐมนตรี ช่วย
ขออนุญาตใช้ PowerPoint ผมญาตนะครับเชิญครับ
ขอบพระคุณครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็ท่านประธานกรรมาธิการที่เคารพทุกท่านครับ ผมขออนุญาตอภิปรายในมาตราสี่ของพรบร่าง ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกเจ็ดนะครับ ส่วนที่จะอภิปรายนี้อาจจะ แตกต่างจากที่กรรมาธิการได้นำเสนอ นะครับ เพราะว่า ชีวิตราชการส่วนใหญ่ผมอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เริ่มทำงบประมาณมาเมื่อสักสิบห้าปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็ เป็นผู้ว่าอยู่สองจังหวัด เป็นทิบดีอยู่สามปีก็รับผิดชอบเรื่องงบประมาณ เราเห็นภาพอันหนึ่งครับที่แตกต่างไป จากที่ที่เรา พยายามจะพูดกันคุยกันในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมนำมาเสนอส่วนใหญ่จะเป็นประสบการณ์มากกว่าในสายตาของที่เราเห็นว่า ระบบงบประมาณของประเทศเรายังติดกับดักอยู่ นะครับผมขออนุญาตไปหน้าแรกเลยครับ <coughs> ถามว่างบประมาณทำมานานแค่ไหน พอๆกับอายุผมนะครับหกสิบหกปี มีสี่ยุคแต่ส่วนใหญ่เนี่ยสี่เรื่องที่ผม ใส่ไว้ในเรื่องที่กลางเนี่ยนะ ปัญหายังคงอยู่ครับ หนึ่งเงินไม่พอหนี้เพิ่ม สองกระจุกไม่กระจาย สาม เงินฉีดไม่ถึงฐานราก แล้วก็สี่งบเพิ่มเสริม เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีละประเด็นนะครับเชิญต่อไปเลยครับ ในเรื่องเงินไม่พอหนี้เพิ่มนะครับท่านเชื่อไหมครับ จี พี พี ของประเทศเนี่ยขณะนี้อันนี้ผมได้ข้อมูลมาแค่ปีหกห้านะครับเพราะว่าข้อมูลอัปเดตกว่านี้ไม่มี ท่านเชื่อไหมครับสิบเมืองหลักเนี่ย สร้างรายได้ผลิตภัณฑ์มวลรวมให้กับประเทศไทยเนี่ย หกสิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกห้าสิบเจ็ดจังหวัดท่านดูนะครับ ห้าจุดเจ็ดหก ล้านเนี่ยสร้างรายได้ให้ประเทศ สามสิบสี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่น่าตกใจก็คือสิบเมืองจิ๋วเนี่ย สร้างงบประมาณให้ประเทศสิบเมืองนะครับ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนี่เป็นข้อมูลสภาพัฒน์ครับท่านไปค้นดูได้ อันนี้เป็นผมเขียนข้างบนเป็นแฟกต์นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผมนำมาเนี่ยมีที่อ้างอิงหมด ถ้าท่านมาดูปีหกเจ็ดนะครับล่าสุดเนี่ยภาษี สองจุดสี่เก้า ล้านล้านเนี่ย ท่านก็จะเห็นภาพเลยนะครับว่ากทมมากที่สุด ห้าสิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นใครบอกว่ากทมไม่ใช่ประเทศไทยผมเถียงนะครับประเทศไทยแน่นอนเพราะภาษีเนี่ยเก็บได้จากกทมมากที่สุด ในเอกสารงบประมาณสังเขปของสำนักงบท่านนะครับ งบขาดดุลจริงๆไม่ใช่สิบห้าล้านไม่ใช่สิบห้าปีนะครับถ้าท่านไปดูประวัติผมเอาข้อมูลมาโชว์ไม่ได้ ถามผู้อำนวยการสำนักงบประมาณที่เป็นสวกับเราเนี่ยปรากฏว่ามีงบประมาณเกินดุลเนี่ย หกสิบหก ปีนี่นะครับไม่เกินห้าครั้ง นอกนั้นขาดดุลมาทั้งหมดครับ ท่านดูเนี่ยผมเอามาสามช่วงเท่านั้นเองนะครับสิบห้าปีย้อนหลังเนี่ย ปีหกสาม หกเจ็ดเริ่มเยอะนะครับ เจ็ดแสนกว่าล้านเป็นเงินกู้ครับเราเรียกว่างบประมาณขาดดุล อันนี้ผมเอามาให้ดูแค่สิบห้าปีย้อนหลังไปนะครับแล้วก็ที่เห็นหนี้สาธารณะก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ครับ สูงแล้วนะครับต่อไปครับ กระจุกไม่กระจายมีอย่างนี้ครับท่านดูงบประมาณที่เราจัดสรรงบประมาณตามโครงสร้างการบริหารราชการนะครับ งบกลางยี่สิบกระทรวง ปลัดกระทรวงยี่สิบคนอธิบดีหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคุม คุมงบประมาณของประเทศ สองจุดสี่ ล้านล้านครับ คิดเป็น หกสิบสองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผู้ว่า สี่สิบ เท่าอธิบดีนะครับมีเจ็ดสิบหกคนเนี่ย ได้สตางค์ไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืองบปีหกเจ็ดของท่านนะครับ ท้องถิ่นเนี่ยนายก เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ คน ผมไม่ค่อยเชื่อว่าปลัดกระทรวงกับอธิบดีจะเห็นปัญหาพื้นฐานในพื้นที่ได้ทั้งหมด มากกว่าผู้ว่าและนายก เทศมนตรีเพราะเขาอยู่ใกล้ชิดกับปัญหา จัดงบตามภารกิจท่านก็เห็นภาพอยู่แล้วนะครับว่ากทม หนึ่งจุดเจ็ดแปดเจ็ด ล้านล้าน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย งบประมาณลงไปกองอยู่ตรงกทมเหมือนกันเนื่องจากเขาเก็บภาษีได้เยอะ เฟรมต่อไปครับ เงินฉีดไม่ถึงฐานราก ผมถูกหลอกมาสามสิบกว่าปีนะครับเพราะตำบลและหมู่บ้าน ไม่ใช่หน่วยรับงบประมาณตามพรบงบประมาณ เพราะฉะนั้นเงินมันก็จะไปหยุดที่อำเภอครับ เงินท่านจะฉีดยังไงมันก็จะไปหยุดที่อำเภอ ตำบลมี เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าตำบลเนี่ย ผมไม่เชื่อว่า ปลัดกระทรวงหรืออธิบดีจะจัดสรรเงินลงไป เกินผมว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกครับที่เงินถึง นะครับ ท่านดูท้องถิ่นท้องถิ่นก็น่าตกใจนะครับ ลงเงินไป แปดแสน กว่าล้านท่านดูที่ผมเขียนไว้นะผมเอาข้อมูลมาให้ท่านดูนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย ก็คือมีงบต่ำกว่าห้าสิบล้าน ถ้าเป็นอบต.นะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีงบต่ำกว่ายี่สิบล้านนั่นหมายความว่าอะไรครับ คุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่ฐานรากไปไม่ถึงนะครับ ต่อไปครับ ผมมีแค่แปดนาทีผมต้องสปีดนิดหนึ่ง งบเพิ่มเสริมนะครับ งบเพิ่มเสริมเนี่ยมีพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่ง พยายามจะทำงบ set zero นะครับงบฐานศูนย์ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับกทมเอามาทำแล้วนะครับแต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วย แต่เรามาดูข้อมูลนี่ปรากฏว่า หกสิบสามถึงหกสิบเจ็ด นี่นะครับ ปรับลดงบประมาณอิงในอดีตมานาน <coughs> จนไม่สอดรับกับปัจจุบัน นะครับอันที่สองงบประจำและเงินกู้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรายจ่ายคงที่หรือปรับเปลี่ยนได้ยาก อันที่สามงบบุคลากรไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไปดูรวมงบงบกลางกับเงินอุดหนุนเนี่ยเข้าไป สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ งบลงทุน เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านเนี่ยสองในสามเป็นถนนสะพานอาคารสิ่งปลูกสร้างเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่งบเพิ่ม ขีดความสามารถการแข่งขัน ผมไปข้อเสนอแนะเลยนะครับ สี่เรื่องเนี่ยผมตั้งโจทย์แต่ผมก็พยายามหาคำตอบให้ท่านนะครับเป็นข้อเสนอแนะ น่าเสียดายท่านรัฐมนตรีผมว่าท่านคงฟังอยู่นะครับ เงินไม่พอเนี่ย ผมชอบนโยบายรัฐบาลล่าสุดนะครับท่านต้องสร้างเมืองรองเพราะตัวเลขข้อมูลที่เป็นแฟกต์บอกให้เราแล้วว่า หก ห้าสิบเจ็ด จังหวัด สร้างรายได้ให้ประเทศแค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นะครับ อันที่สองขยายฐานภาษีรายได้บุคคลธรรมดา ลดการหักลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลและภาษีเพิ่มผลิตภาพ ท่านไม่ต้องไปขึ้นภาษีครับเพราะขึ้นไม่ได้ในข้อเท็จจริงแต่สิ่งเหล่านี้ทำได้หมดครับ เมื่อกี้อาจารย์นิสดาได้บอกแล้วนะครับว่า สิบจุดสอง ล้านล้านเนี่ยอยู่ในระบบที่เสียภาษีหักค่าลดหย่อนแล้วเหลือสี่ล้านคนเท่านั้นเองครับ กระจุกไม่กระจายครับขออภัยท่านประธานนะครับรัฐมอบนโยบายลดทอนเนี่ยมีมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มีสัดส่วนลดลงครับเพราะส่วนกลางมีสัดส่วนงบประมาณไปเยอะเหลือเกิน งบที่ลดหรือเพิ่มเนี่ยอาจจะเป็นกรอบในนโยบายสำคัญที่รัฐบาลกำหนดขึ้นมาใหม่ได้ครับไม่ท่านไม่ต้องทำงบประมาณฐาน ฐานศูนย์นะครับ อันสุดท้ายครับ เงินฉีดไม่ถึงฐานรากผมเสนอท่านอย่างนี้เลยนะครับ มันมีระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาในระดับอำเภอและตำบล ปีหกสองเป็นกฎหมายครับ ท่านฉีดเงินได้ไหมครับ หมู่บ้านละ หนึ่งแสน บาทปีหนึ่งท่านใส่เข้าไป เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท เพราะผมไม่เชื่อว่า อธิบดีกับปลัดกระทรวงเขาจะรู้ว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน หมู่บ้านเนี่ยความต้องการคืออะไร ผมว่าไม่มีใครรู้นอกจากคนที่อยู่กับปัญหาจริงลองให้เขาทำงบประมาณได้ไหมครับโดยผ่านตัวนี้ครับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นกฎหมายที่ท่านมีอยู่แล้ว นะครับ งบเพิ่มเสริมสุดท้ายครับ งบเพิ่มเสริมที่ผมบอกปัญหาคือมันบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาทุกปี โครงการไม่ถูกแก้ไขปรับเปลี่ยน เพราะฉะนั้น พรรคการเมืองพรรคหนึ่งถึงทำงบประมาณฐานศูนย์ไงครับเขาต้องการรื้อระบบใหม่ เพราะอย่างนี้หกสิบหกปีไปไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นงบประมาณฐานใหม่ผมเสนออย่างนี้ครับ ท่านใช้มหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่ได้ไหมครับ ให้เขาศึกษาวิเคราะห์ระบบงบประมาณในจังหวัดนั้น งบส่วนกลางลงไปเท่าไหร่ งบภูมิภาคมีเท่าไหร่ งบท้องถิ่นมีเท่าไหร่ แล้วท่านก็จะรู้ปัญหาว่าเงิน งบประมาณที่จัดเนี่ยมันไม่ใช่ เสร็จแล้ว เอาผลการศึกษาเนี่ย มาทำงบประมาณในระดับจังหวัด และส่งมาที่ส่วนกลางโดยมีเงื่อนไขว่าส่วนกลางจะต้องไม่ตัดงบประมาณเขาเป็นส่วนใหญ่ ถ้าอย่างเงี้ยผมว่ามีโอกาสไม่ต้องทำงบประมาณฐานศูนย์นะครับทำแบบนี้ครับ งบเพิ่มเสริมอันนี้แก้ปัญหาได้ครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ